สวัสดีจ้าเพื่อนๆทุกคนจ้าเก้าจ้าทักทายกันนะคะเสาร์มากไม่ก่อยกะ นี่แหละค่ะเตรียมกับข้าวให้ บักหลาหน่อยก่อนเด้อจ้า ไปโรงเรียนมื้อนี้แม่ก้อยจะเฮ็ดข้าวผัด แม่ก้อยเข้าครัวพาทำข้าวผัดให้ ลูกเรากินนะคะ ตามมาจ้า ข้าวผัดแม่ก้อยก็จะมี มีหลายอย่างค่ะมีหอมหอมแดงมีกระเทียมมี พริกสด มี หอมต้น แล้วก็ไอ้ มะเขือเทศ ใส่เข้าไปเลยค่ะมาลงโคงเคงใส่คั่วใส่กันเลยจ้ะ มีประโยชน์เหมือนเดิมแซ่บคือเก่าจ้ะตามมาจ้า ไข่จ้าไข่ไข่จ้าไข่เน้นแต่ไข่ค่ะวันนี้เน้นแต่ไข่นะคะ ได้พบสบตาเมื่อเจอหน้าเธอ ส่งยิ้มให้ไปแน่ทำไมสน จะขอติดตามไปทุกแห่งหน ร้องไม่ถูกอีกแล้ว ใส่ลงไปจ้า ใส่พริกเข้าไปด้วยค่ะเขาชอบกินเผ็ดจ้ะ หอมมาแล้วจ้ากลิ่นโชยมาแล้วจ้าเตรียมไข่เลยจ้า เดี๋ยวก็ปรุงปรุงปรุงเลยค่ะใส่ทุกอย่างที่มันอร่อยปรุงเข้าไปเลยค่ะ เดี๋ยวเจอกันนะคะแป๊บนึงจ้าเดี๋ยวเอามาโชว์ เสร็จแล้วจ้า ร้อนๆ ใส่จานเลย เหยาะพริกไทยนิดหน่อย โรยต้นหอมนิดหน่อย มีมะนาวนิดหน่อย วางผักนิดหน่อย เสร็จแล้วค่ะ หอมชื่นใจพร้อมเสิร์ฟค่ะ เดี๋ยวเรียกบักหล่าน้อยก่อนเด้อจ้า